ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับ วันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นั่นเองก็เป็นส่งท้ายของเดือนกุมภาพันธ์แล้วทางทีมงานก็จะมีปล่อยทั้งหมด 3 คันของพี่ต่าย 2 คันนะครับของคุณพ่อไกรวิทย์กับของท่านอาจารย์เกียรติศักดิ์นะแล้วก็ทีนี้ มีรถมาลงเพิ่มด้วยวันเสาร์ช่วงบ่ายๆแต่ว่าพี่ต่ายยุ่งก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู มีรถ FC ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่ถ่ายให้ดูเดี๋ยวเขาจะเร่ง <laughs> เห็นปุ๊บรับได้วันไหนรับได้วันไหนมันทำไม่ทันเดี๋ยวเคลียร์อันนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะลงให้ดู <laughs> ไปดู 2 คันที่จะออกวันนี้กันเดี๋ยวถ่ายคันแรกให้ดูคันแรกเขามีแต่งมาด้วยไป เอ้ยแต่เมื่อวานไปนามันสนุกนะ <laughs> เมื่อกี้ลืมชื่อลูกค้ามาถ่ายใหม่ <laughs> ครับก็ตอนแรกนะพี่ต่ายก็ตั้งใจนะที่จะทำความสะอาดเจ้า2คันนี้ให้มันเรียบร้อยก่อนแต่พอมาดูนะเฮ้ยมันจอดเรียงกันมันจอดซ้อนกันแบบนี้มันก็น่าถ่ายดีเหมือนกันนะโดย2คันนี้นะครับจะเป็นรถที่พี่ต่ายจะปล่อยในวันนี้แล้วก็จะเป็นรุ่นที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูในวันนี้อีกเช่นกันโดยคันแรกนะครับเอามาเริ่มกันที่คันแรกก่อนจะเป็นของคุณพ่อ ไกรวิทย์นะเพราะว่ากอไก่เหมือนกันของอันหลังนะจะเป็นของท่านอาจารย์กิติศักดิ์นะของคุณพ่อไกรวิทย์นะครับจะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีขาวมุกโดโลไมต์เกียร์ธรรมดาราคารุ่นนี้อยู่ที่ 899,000 บาทนะครับก็ขาวของเขาก็จะเป็นขาวลักษณะแบบนี้เลยรุ่นนี้นะจะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED นะครับก็ใช้เลนมีเลนโปรเจคเตอร์ให้มีหลอด LED ให้แล้วก็มีเจ้าตัวไฟ daylight ให้ถือว่าจบครบในโครมเดียวนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวไฟตัดหมอกเกรด Z นะเขาจะใช้ไฟตัดหมอกที่เป็นหลอด LED นั่นเองกระจังหน้าตัวนี้ใหม่ล่าสุดกระจังหน้าของปี 2022 มาพร้อมกับกระจังหน้าที่มีเขี้ยวสั้นลงสี two-tone นะครับหรูหราด้วยโครเมียมนี่ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ของ Isuzu เองหรือไม่เขี้ยวของเขาเองที่เป็นโครเมียมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเท่สุดๆกันไปเลยทีเดียวเสริมความสปอร์ตด้วยนะครับเจ้าตัว Kevlar ที่อยู่ด้านข้างรุ่นนี้เขามีระบบความปลอดภัยที่ถือว่าโอ้ครบมากๆเลยทีเดียวนะครับเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันโอ้โหอันนี้ถือว่า ครบเลยถ้าใครเลือกเกรด Z ตัวนี้ไปนะครับสิ่งที่จะได้มาจากตัวโรงงานเลยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Max ใหม่ลายสปอร์ตขนาด 18 นิ้วนั่นเองเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับจับคู่กับเจ้าตัวยาง Bridgestone 265 60 R18 นั่นเองเป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในแล้วก็ระบบการสะเทือนที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว coil spring นะครับอันนี้จะมาพร้อมกับบันไดข้างนะรุ่นนี้ติดตั้งบันไดข้างจากโรงงานนะเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลย ตัวมือจับประตูรุ่นนี้จะมาพร้อมกับมือจับประตูที่เป็นสีโครเมียม แล้วก็เกรด Z จะมีสัญญาณกันขโมยมาให้ด้วย ตัวกระจกมองข้างของเขามีหลอดไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ตัวนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมออกนะครับ ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบ built-in นะในรุ่นเกรด Z แล้วทีนี้นะครับระบบเขาเรียกว่าระบบความบันเทิงเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงแล้วกันเนาะเข้าไปดูเลยแล้วกัน ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะคู่หน้าที่สามารถไม่ใช่คู่หน้าสิ คู่หน้ามันเป็นคู่แม็กแต่ว่าฝั่งของผู้ขับขี่มันสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับนี่อันนี้ก็ต้องบอกว่ากำลังเตรียมทำความสะอาดแว็กให้เสร็จนี่ ก็แสดงความยินดีกับคุณพ่อไก่วิทย์ด้วยนะครับคันนี้แล้วตัว คอนโซลของเขามีการบุนุ่มมาให้นะครับในรุ่นของเกรด Z แล้วตัวระบบความบันเทิงตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ 7 นิ้วตัวแอร์นะครับก็ออกแบบให้มีความหรูหราใช้งานได้ง่าย กระปุกเกียร์เนี่ยออกแบบให้มีความสปอร์ตนะครับสั้นกระชับเข้าเกียร์ได้ง่ายแม่นยำแล้วก็ฐานเกียร์ของเขาเนี่ยมันมีความหรูหราด้วยที่เป็นสีดำเงาหรือว่าดำ piano black นั่นเองพวงมาลัยนะครับสปอร์ต 3 ก้าน ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมีมาให้ แล้วก็ Cruise Control รุ่นเกรด Z มีมาให้เช่นเดียวกัน อันนี้นะครับก็พวงมาลัยมันสามารถปรับได้มากถึง 4 ทิศทางเลยทีเดียวนะ กุญแจของเขาจะเป็นแบบนี้มีเป็นรีโมทแล้วก็มีสัญญาณกันขโมยมาให้ อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะมาทำความสะอาดเพิ่มนะ แล้วทีนี้นะครับด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับห้องโดยสารที่มีความกว้างหรูหรา จุดขายหลักๆเด่นๆอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวเกรด Z เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวแอร์ด้านหลังนั่นเองนะครับ นอกจากความกว้างความหรูห้องโดยสารเนี่ยมันทำให้เวลาเปิดแอร์นะครับเย็นเร็วภายในห้องโดยสารมากยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับอากาศร้อนๆของเมืองไทย แผงด้านข้างประตูก็จะมีการบุนุ่มมาให้นะฮะโหกระบะท้ายนะครับเจ้าตัวเกรด Z เนี่ยมันเป็น 4 ประตูก็จริงแหละ กระบะท้ายก็มีขนาดที่ใหญ่เช่นเดียวกัน ก็บรรทุกของได้เยอะ อ่ะตัวแม็กก็เหมือนกันนะครับ ไฟท้ายตัวนี้เป็น LED นะครับกันชนท้ายมีมาให้ สติกเกอร์มหามงคลก็มีมาให้ เดี๋ยวตัดไปอีกหนึ่งคันละกันนะครับ เดี๋ยวพระเอกของเราอีกคันหนึ่งจะน้อยใจเอ๊ะทำไมถ่ายคันนู้นนานจังก็เดี๋ยวถ่ายสักคันละ4 นาทีละกันเนาะเฉลี่ยไปนะครับ เจ้าคันนี้ที่เราเห็นจะเป็นของอาจารย์เกียรติศักดิ์นะครับที่พี่ต่ายพาทดลองขับนั่นแหละ เกียรติศักดิ์อภิรติงนะครับ เดี๋ยววันนี้ท่านอาจารย์จะมารับรถนะพร้อมกับคุณพ่อไกรวิทย์แต่ไม่แน่ใจจะมาพร้อมกันไหมคงจะมาคนละรอบนั่นแหละ <laughs> นะครับโดยคันนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด ZP สีขาวมุกเกียร์อัตโนมัติ ราคาอยู่ที่ 1,700,000 บาท โอ้โห ราคาไม่แพงนะครับ โดยสีขาวมุกมันก็จะเหมือนกับเจ้าตัวเกรด Z นั่นแหละ ตัวไฟหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED เช่นเดียวกัน โอ้ นี่เดี๋ยวต้องเช็ดทำความสะอาด อันนี้เราดูไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวไฟตัดหมอกแบบ LED นั่นเอง หน้าตาของเขานะครับ Z กับ ZP เนี่ยมันมีความหรูหราไม่แพ้กันเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูมันต่างกันตรงไหนอีกอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายดูตรงนี้ดีกว่าเนาะ ตัวนู้นมันแคบไปเอาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคันนี้ก็จะมีการใส่เจ้าคิ้วล้อนะคิ้วล้อมาก็คือไอ้ตัวคิ้วล้อเนี่ยก็สามารถใส่เพิ่มได้เวลาที่เราใส่เพิ่มไปนะครับมันทำให้เจ้าตัว ZP คันนี้มันดูหล่อดูเตะตามากกว่าคันอื่นๆนะโอ้โหหล่อจริงๆนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมบางคนแบบถ้าดูใกล้มันจะไม่เห็นภาพนี่เห็นไหม นะครับโดยพวกชุดแต่งพวกนี้นะครับเราสามารถ เพิ่มไปในพวกค่างวดได้นะโดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินสดก็ได้ให้พี่ต่ายให้ดูตัวคิ้วล้อโอ้โหอันนี้มันเป็นคิ้วล้อใหม่ของตัวปี 2022 เลยนะ ครับและตัว ZP นะครับมันจะมาพร้อมกับเจ้าตัว Max Line Sport ใหม่เป็นสี two-tone มันมีความใกล้เคียงกันมันเหมือนกันกับเจ้าตัว Z นั่นแหละพูดตรงๆแต่ว่าตัวนี้มันจะมีการปัดเงามาให้มันจึงทำให้มันดูเด่นมากกว่ารุ่นอื่นๆเบอร์ยางนะครับ265 60 18 นั่นเองชุดบันไดข้างนะครับเจ้าตัว ZP ตัวนี้ก็มีมาให้จากโรงงานตัว ZP นะครับเขาจะแตกต่างจากเจ้าตัว Z ก็คือเขาจะมีเจ้าตัวสวิตช์ที่เราสามารถเปิดประตูได้อยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับนั่นแสดงว่ากุญแจมันต้องมีความแตกต่างกันแหละถูกไหม นี่เดี๋ยวพี่ต่ายพาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับภายในห้องโดยสารเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวพวงมาลัยนะครับโอ้เดี๋ยวพี่ต่ายอ้อมไปฝั่งโน้นดีกว่าเนาะให้ดูก่อนภายในห้องโดยสารก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ออกแบบให้มีความหรูหราความกว้างนะครับนั่งได้สะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นตอนหน้าหรือว่าตอนหลังนะครับตัวนี้นะครับมันก็จะมาพร้อมกับคิ้วที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับคิ้วล้อของเขาเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็น 6 นิ้วหรือ 4 นิ้วไม่แน่ใจพี่ต่ายลืมนะเดี๋ยวถามให้นี่ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายเจ้าตัว ZP นะครับเขาก็จะมีชุดกันชนท้ายแบบ built-in มาให้แล้วก็กล้องมองหลังนะครับทั้ง Z แล้วก็ ZP มันก็มีมาให้เหมือนกันแต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรงที่เจ้าตัวหน้าจอนะครับเพราะว่าหน้าจอของตัว Z ที่เราดูเมื่อกี้มันจะเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วแต่ว่าเจ้าตัว ZP เนี่ยที่มันมีตัว P เกินมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าจอ 9 นิ้วเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาพวกเราไปดูที่เห็นตรงนี้นะครับก็แจ้งไปแล้วว่าตั้งแต่เจ้าตัวเกรด Z ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีตัวแอร์ด้านหลังมาให้เพราะฉะนั้นเจ้าตัว ZP มันก็พลาดไม่ได้เลยทีเดียวที่จะต้องมีเจ้าตัวแอร์หลังมาให้เช่นเดียวกันตัวแผงประตูก็จะมีการบุนุ่มเข้ามาให้นะครับโอ้คลิปนี้ถ่ายมันมากเลยลงรายละเอียด2คันนะครับทีนี้พิเศษสุดๆนะครับจงเจ้าตัวเบาะนั่งของเขาเนี่ยคู่หน้ามันเป็นคูแม็กเหมือนตัว Z นะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะสามารถปรับไฟฟ้าได้มากถึง8ทิศทางเนี่ยมันทำให้การปรับเนี่ยปรับได้ละเอียดแล้วก็มีความ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้มันจะ เป็นเจ้าตัวเกียร์ของเจ้าตัว ZP ตัวนี้นะครับมันมีให้เลือกทั้งออโต้และธรรมดาตัวนี้เป็นธรรมดานะครับตัวฐานเกียร์ออกแบบให้มีความหรูหรานะครับสปอร์ตสมกับความเป็นตัวท็อปของเขาจริงๆหน้าจอนะครับก่อนไปหน้าจอเดี๋ยวลงมาแอร์ก่อนละกันนะตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลเข้ามาพร้อมกับแอร์ที่แยกอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวามีฮีเตอร์มาให้นะครับก็ถือว่าโอ้ช่วงหลายๆวันมานี้หลายๆท่านอาจจะได้ใช้แล้วแหละหน้าจอ 9 นิ้วระบบนำทาง มีมาในตัวนะแต่ตัว Z มันจะเป็น 7 นิ้ว แล้วก็ตัวระบบนำทางไม่มีมานะ ตัวบุนุ่มมันก็จะมีมาให้เช่นเดียวกัน กุญแจมันจะแตกต่างจากเจ้าตัว Z ตรงที่มันเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับ เวลาที่เราจะสตาร์ทเนี่ยมันก็กดปุ่มเจ้า push start ตรงนี้ได้เลย พวงมาลัยนะครับเหมือนกันก็คือเป็นพวงมาลัยสปอร์ต 3 ก้าน เป็นแบบ multifunction มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ แล้วก็ตัว Cruise Control จะอยู่ด้านขวานั่นเอง อันนี้ก็เป็น ภายในนะครับหล่อๆแล้วก็ภายนอกหล่อๆของเจ้า 2 คันนี้ที่พี่ต่ายจะปล่อยในวันนี้นะก็จะเป็น ของ FC พี่ต่ายทั้งคู่เลยของคุณพ่อไกรวิทย์กับของอาจารย์เกียรติศักดิ์นะก็ตอนนี้7โมงนะครับ6โมงครึ่งแล้วเดี๋ยวพี่ต่ายแกต้องทำความสะอาดต่อให้เรียบร้อยนะก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ